สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมานึ่งข้าวนะครับ นึ่งข้าวทาอาหารนะฮะวันนี้เรามีเมนูอย่างบ่ทันฮู้นะฮะแต่ว่านึ่งข้าวไว้ก่อน standby กันนะครับ คือเก่าครับผมกับเตาถ่านอังโลเฮานี่แหละครับ หม้อหนึ่งนี่สู้ชีวิตเอ้ย หม้อหวดนี่สู้ชีวิตมากครับ
ดาบไปใช้ระดาบข้างไปใช้ระเบิง
เริ่มได้ที่แล้วครับผมอีกจักหน่อยครับ อันนี้เริ่มจะสุกแล้ว ควันออกห่วยๆแล้ว เรียบร้อยครับผมสุกแล้ว นุ่มมาก
มึงลบอันข้อความใหม่ใหม่
นุ่มๆเลย วันนี้เราจะย่างหมูกินนะครับผม กับตำแจ่ว นี่ขูดรากผักชีครับ เพื่อสิมาตำเป็นเครื่องปรุง หมักหมูนะฮะจะได้หอม มีกระบอกเขามีกระบอกคุ้ม มาแล่หมูกันครับ อุ้ยพริก มันคือขี้เกียจ โอ้ ตำรากผักชีใส่กับกระเทียมครับเพื่อความหอม อย่างมันจะหอมกลิ่นสมุนไพรกันเลยฮะ
อ่ะขั้นตอนการ
ไปที่ว่า มันจะทั่วถึงครับผม
ปรุง
สูตรผมจะใส่ทีละอัน จะมาคลุกทีเดียว
มันจึงทั่วถึงบ่
แม่นมันจะทั่วถึงเพราะมันหลายไงมันจำนวนหลาย แต่เท่ากับกาประมาณบ่ได้อาจจะใส่ที่ใส่หน่อยใส่หลายก็เข้มบัดนี้ ที่ใส่หน่อยก็บ่นัวอันนี้มันรู้เลยว่าใส่นิดนึง รู้เลยว่าพอดี
พอปรุงแล้วแล้วเราก็ไปย่างเนาะแม่นบ่หมักไว้บ่หรือว่าย่างโลด
แม่นครับ อย่างเลย เร่งด่วนเร่งด่วน
สูตรเร่งด่วนเพราะว่าหิวแล้วเนาะท่าไปเบิ่งวิธีการย่างเลย
แม่น เดี๋ยวก็ไปย่างเดี๋ยวเข้าเวกทานต่อ
โอเคค่ะ
ตำเจียวด้วยบน จี้พริก
เสร็จแล้วบ่จ้า
กำลังย่างกำลังปิ้งแรกปิ้งแรก
ปิ้งแรก
ก็ต้องกลับดูๆเพราะมันจะบ่ใหม่มันจะได้ความร้อนจะไป ซ้ำกัน พวกเราจะเสมอกันมันจะเฮ็ดให้หมูบ่ใหม่แล้วก็จะสุกก่อนถ้าเราบ่กลับดูๆมันก็จะใหม่ก่อนสุก
แม่นติ
แม่นแล้วก็หมูก็ต้องบางพอดีบ่บางมากบ่หนามาก มันจะสุกต้องเทียมกัน เห็นบ่มันเหลืองแล้ว มันเริ่มจะได้ที่แล้ว ไทยบ่ไทยแก้วบ่ทัน
ตำแจ่วตำแล้วล่ะ
โอ้
มาทำอะไร
ได้แล้วโหลดเลย
มาถึงกรุงเทพ แล้วนะคะสีเหตุการณ์ย่างหมู
เออ ต้องให้มันเห็นหน้ามึง
เสร็จแล้วป่ะจ้า เสร็จหรือยังจ้าหนึ่งหีบ
สุกแล้วหีบแนวนึงจ้า
อ่ะขอเบิ่งหน่อยจ้า
เดี๋ยวไม่หุย
หนึ่งหีบ
เดี๋ยวไม่หุยเลย
เรื่องอุยหุยนะจ๊ะหีบที่สองกำลังตามไปประมาณจักหีบเนาะสามแม่นบ่
ว่าสามหีบ
ประมาณสามหีบนะจ๊ะ
หีบ
สามหีบนะจ๊ะ
สุกแล้วโอ้ชิมกัน
สุกแล้ว
เออฮะกระดาษ
แซ่บ หนึ่ง แซ่บ
แซ่บแห้งเนาะ
เมนูที่สองครับ เมนูที่สามทอดปลาแห้ง ทอดมาจากบ้านนะครับตรงนี้เฮ้ยย่างเห็ดมาจากบ้าน กินกำลังตัวๆเลยครับกำลังมีปลาคอปลา ดุกหน่อยปลาเข็ง ปลาสลิดก็มี
ไว้เนาะ
เรียบร้อยครับผม สองเมนูสามเมนูกับแจ่ว มาเด้อกินข้าว โอ้ยข้าวเหนียวมาจากบ้านนี่ เขาญี่ปุ่นเลยโอ้ยครับมันเป็นสาวญี่ปุ่น ขาวก็สาวญี่ปุ่นอีก หมูสด ป่ะ ปลาแดก ตัวงามๆปลาแดกก็ดี ไม่แพง เลือดบ่จ้า
แซ่บจ้า
ไม่ได้กินแต่หัว
มันคือกว้างเลยเนาะ
ปิดฝาไว้นะมันจะแข็ง โอ้ ฉ่ำๆเลยเบิ่ง ฉ่ำแห้ง
กูหนังสือพิมพ์กับ
เดี๋ยว พอดีเลยพอดีพอดี ปลาแห้งไม่ทอด โอ้ย กรอบกรอบแค่หักกันเปาะเลย บ้า โอ้หยาบอยู่ตัวนี้หางเงี้ย หยาบใช่ป่ะ โอ้
มา
หากินเหนียวตัวนี้
กรอบนอกนุ่มในตัวน่ะ
กินนิดเดียวพอ
มานิดเดียวสองนิด
ตาทั่วๆเลย นี่กัน
อาหารดีผัดกะเพรา
เราได้ราคาดีอ่ะ
กินทั้งปี ผัดกะเพรา
ไม่มีเบื่อ ต้องลง
ก็หลับค่ะ
มึงบ่มี แต่ว่า เอาละครับ <coughs> ไม่ได้กลับบ้านจังหวัดอำนาจปีใหม่ไปเที่ยวไหนมา เชียงใหม่เหรอ
เชียงใหม่ครับ
หนาวไหม
หนาว
หนาว
นอนเป็น
อันนี้คือกำหนดแค่นี้ใช่ไหมปั้นนี้
วันนี้พอ
เดี๋ยวถามเขายังมันมีต้นหอมเปล่ามีมะเขือเทศเปล่า กินได้ไหมเนี่ยแพ้ไหมเนี่ย
ได้กินไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวฝรั่งโกรธนะ
ถ้าฝรั่งรู้ไม่สวย
สวยเลยดิบดเลยนะ มาแล้วครับยาลา
หนึ่งฟ้าเจาะยังมาเจาะ
เจาะอีกแล้ว
เจาะ
ยาลาเจาะ
แมน
ยึดเอาเจาะ
ฟังดูน้องหน่อยป้าหน่อยกินข้าว